สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกๆคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ย้ำนะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ ไม่มีกลุ่มไลน์ครับไม่มีไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์นะ และก็ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ที่สำคัญนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนาะ ทางช่องเรา ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีการวิเคราะห์ ในส่วนของ เลขมงคล สลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ 27 แน่นอนครับทุกๆครั้ง เราก็ต้องดูครั้งก่อนๆงวดก่อนๆก็คือวันที่ 25 ผล 25 ตามนี้ครับ โอ้ทุกคนฝนตกแล้วน้ำท่วมนะครับหลายพื้นที่เลย โอ้เนี่ยไม่ช้าเลยแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยบนเนี่ยยังไม่ได้ลุยเลย เหนื่อยเลยครับฝนตกโอ้ระวังน้ำท่วมกันนะทุกคนทุกท่าน เพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ย หนักเหมือนกันนะครับ นี่คือผลนะครับ6 3 4 8 2 6นี่คืองวดที่แล้วครับ วันนี้25เลขดับ ฝั่งนี้สีแดงๆดับหลักละ2ตัวยกเว้นหลักร้อยดับ3ตัวนะครับดับ3ตัวเนี่ย ดับทั้งหมดเดี๋ยวผมทำหลักพันร้อยสิบและหน่วยนะครับตัวเด่นก็อยู่ฝั่งนี้ ถ้าเขาไม่มาคู่กันก็คือไม่เข้าง่ายๆนะครับแต่ตัวเด่นให้เล็งแค่ตัวเด่นพอ มาดูเลขดับหลักพันครับออกเลข4เนาะผมให้ดับ5กับ6ก็ดับอยู่ หลักร้อย0 1 2ออกเลข8ครับ3ตัวดับอยู่ หลัก10 9กับ0ออกเลข2อยู่ นี่หลักหน่วย6กับ7โอ้โห หลุดไป1ตัวให้เป็นไรว่ากันไปเนาะ <coughs> ทีนี้ ตัวเด่นครับ7ไม่มีนะครับไม่มี มีเลข2ตัวรอง กับเลข4เสียดายถ้ามี8กับ6มาก็เข้าเพราะว่าผมก็ประกบวนกันในนี้นะครับไม่ต้องได้ไปดูไกลเลยก็คือถ้ามันออกคู่กันก็คือจบเลย เนาะ มาทีนี้เรามาดูกันต่อ ของวันนี้นะครับ มันก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมบอกได้เลยนะ มาดูดับกันครับ ดับหลักพัน นะครับ เนี่ยนะไหนล่ะ เอาหาไม่เจอ แป๊บนึง ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ได้หลายแบบเช่นนะครับ รับชมโฆษณาโดยไม่กดข้ามเนาะกำลังใจนะครับฝนตกน้ำท่วม <laughs> ดับหลัก10ครับ1กับ7ดับหลักหน่วยครับ3กับ9นะ ทุกคนทีนี้เรามาดูตัวเด็ด ผมชอบ เลยผมคิดว่า อยู่ในนี้ครับ7 มีลุ้นป่ะทุกคน ขอให้โชคดีนะครับ มันคิดอยู่ใช้สมาธินะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะ รับชมรับฟังโฆษณาและไม่กดข้ามนะครับ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ